สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโมนาอีกแล้วนะคะ วันนี้โมนาก็มาทำคลิป reaction เพลง ดีอะของศิลปิน บี เอ็น เค ในรูปแบบ performance video วิดีโอคือเพิ่งออกเลยเมื่อน่าจะชั่วโมงที่แล้ว ตื่นเต้นอะเราไม่เคยดู เอ็ม วี Dance Practice ครั้งแรกที่มาดูก็คือดู performance เลย แต่มีฟังเพลงมาบ้างนะคะใน streaming อะไรก็ เฮ้ยฟอนต์น่ารักมากเลยยังมีคงความเป็นญี่ปุ่นอะ เอ้ย น่ารักมาก คือเราอาจจะพูดชื่อผิดเราขอโทษนะคะ คือแบบเราไม่ได้ติ่งด้อมนี้ แต่เรารู้จักบางคน ข้างหลังจีจี้ รู้พอตามไอจีอยู่ เจนิสปัน ใช่ไหม ใครร้องคนแรก คนนี้มิวสิกหรือเปล่าใช่ไหม center สวยจังอะ อุ้ยท่าท่าดีมาก ชุดก็ดี มันเป็นชุดที่ไม่เหมือนกันแล้วแบบ ลงตัวอะไรปะ คนนี้วีหรือฟอนต์อะ คือแบบเราไม่แน่ใจเลย พี่เชอปาง ท่าดีมาก อืมเธอดูปันดิ แบบเด่นออกมาจากเฟรมข้างๆอะ เลิศเลิศน่าอันนี้เป็น long take ใช่ปะ เมื่อกี้พี่ออนคือแบบเด่นมาก เด่นออกมาจากด้านหลังอะเต้นเต้นแบบแรงมาก เออ ต้องอย่างนี้ดิ ไอดอลอะ อืมอืมอืม เฮ้ย เราแอบเห็นด้านหลังเขาวิ่งกัน แสดงว่าเป็น long take เราชอบจีจี้มากพี่แก้วพี่แก้ว ดีดีเท่านี้ดี อุ้ยแว็กแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า waacking เลิศเลิศเลิศอุ้ยน้องมิน หรือพี่มินนะ อุ้ย มีเสน่ห์มากเลยเมื่อกี้ ฉันชอบชุดมาก อืมเต้นดีมาก มี accent มาแล้วมาแล้ว ว้าว shipper ปะเนี่ย ฉันอะ เลิศเลิศ ชุดปั่นเท่มากเลยอะ แบบมันมีความแบบหลัว ความแซ่บ เอออันนี้ดี อันนี้ดี มันเป็นมุมกล้องที่แบบ เอ้ยกัดปากหนึ่ง ฉันว่าฉันเลือกเมนได้แหละ ขอเป็น อุ้ย พี่ออนเต้นดีมาก อุ้ย ดีอ่ะ เหมือนชื่อเพลง เต้นแรงมากเลยอ่ะ โดดเด่นเวอร์ ทุกคนคือมีเสน่ห์เป็นของตัวเองหมดเลยอะคือเห็นทุกคนเลยอะแต่เราแค่แบบพูดไม่หมดเพราะว่าเราไม่รู้จักชื่อเขา เลิศ เฮ้ย มีร้อง เหมือนมีร้องแรประหว่างการเต้น อาจีอาจีลองได้ละอายอายอาโอ้ย นี่แหละวงการ T-Pop ไทยที่ต้องการ อุ้ยน่ารักด้วยอ่ะ ดีมากเลยค่ะ ชอบชอบชอบ เราจะมาคอมเมนต์ในส่วนของท่าเต้นกัน เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่ง น้องๆทุกคนกับพี่ๆทุกคนคือเต้นดีมาก มันเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะจับจังหวะยากนิดนึงนะ เหลื่อมๆจังหวะ บี เอ็น เค ทุกคนคือใส่ accent มาเลยทำให้ท่ามันชัดแล้วก็ลง beat มากขึ้น ท่าไม่ได้ยากมาก แต่ทำยังไงให้มันพร้อมกันอะยาก ส่วนตัวนะคะเราชอบลายเต้นของพี่ออนมาก อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ รู้สึกว่าเราเห็นเขา ถึงแม้เขาจะอยู่ด้านหลัง อยู่ข้างๆ อยู่แบบมุมก็ปันด้วยอีกคนหนึ่ง ฉันน่ะชอบฉากทุบโต๊ะมาก เป็นระดับอะที่แบบลงไปนอนอะแต่มันติดอยู่อย่างเดียวเลยก็คือมันเห็นคนวิ่งด้านหลัง เขาแก้ไขได้คืออาจจะเอาม่านด้านหลังมาปิดทำให้ไม่เห็นคนวิ่งอะมันจะ perfect มาก มันจะเหมือน long take ที่โดนหลอกตา เข้าใจปะต่อมานะคะเป็นท่อนพี่ออนที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มี wack เนี่ยเขาเรียกว่า waacking เป็นสไตล์การเต้นหนึ่งอย่าง คนไม่ค่อยเอามาใช้เต้นสำหรับ girl group เพราะว่ามันยากฝึกนานกว่าที่มันจะทำได้ที่มินมินเดินนำไปเพื่อจะไปหาอีกกลุ่มหนึ่งอะ่ะเขาเลือก combination ของแต่ละคนที่มารวมกลุ่มกันอะได้ดี เหมือนเขารู้ว่าแบบคนไหนต้องอยู่กับคนไหนอะไรอย่างเงี้ยท่อนคู่เจนนิสกับปันเรารู้สึกว่ามันดีมาก มันจะ perfect แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเจนนิสอะต้องมี eye contact กับปันความคิดเห็นของเรานะ เออหนึ่งคือเรือมันเดินเว้ยสองคือมันรู้สึกว่ามันสื่อถึงกันมากขึ้นอาจจะโดน brief มาแบบนี้ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นเราในฐานะนักเต้นเราก็อยากให้แบบมันมี eye contact กันมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็ชอบมุมกล้องของฉากนี้มากที่แบบถ่ายลงบันไดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจบที่จีจีโอ้ยอันนี้เรา love มากมันเป็นท่อนพี่ออนใช่ไหมรู้สึกว่าพี่ออนเต้นแรงมาก แล้วเป็นแรงที่แบบดี แล้วลายก็ชัดอะท่อนสุดท้ายนะคะ เป็นท่อนรวมกลุ่ม ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากในเรื่องของ pattern เนาะเพราะคนเยอะสังเกตดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันจะชิดไม่เท่ากัน หรืออาจจะเป็นเพราะมุมกล้องหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจพอชุดมารวมกันอะมันให้ความรู้สึกแบบไม่เหมือนกันที่ลงตัวมากเลยอะชื่นชมเพลงนี้ของ บี เอ็น เค มากๆเลย เป็นเพลงแรกที่เขาไม่ได้เอามาจากญี่ปุ่นใช่ไหม เป็นเพลงที่เขาทำขึ้นมาเองว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ ชอบค่ะ โดยรวมชอบมากสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย